สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ วันนี้ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการอีกเช่นเคยค่ะ รายการปฏิวัติสุขภาพนี้พบกับคุณผู้ชมทางสถานีโทรทัศน์ News วันนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่หลาย ๆ คนจะต้องหันมารับฟังกันค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราได้พบเจอกันอยู่ทุกวัน ทุกคนในครอบครัวของเราไม่คนใดคนหนึ่งเขาต้องรับประทานอาหารที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้ แล้วก็จะต่อเนื่องไปยังวันอื่น ๆ อีกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นมและเนยเป็นอาหารที่ดูเหมือนว่าสมาชิกในครอบครัวจะต้องดื่ม หรือไม่ก็ต้องเป็นส่วนผสมในอาหารที่เราได้รับประทานกันในแต่ละวันแต่ละวัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่านมและเนยนั้นเราควรจะดื่มจะกินอย่างไรกันบ้าง มีโทษและประโยชน์อย่างไร เริ่มต้นด้วยโทษก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเราอาจต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินอาหารเพิ่มมากขึ้น พบกับอาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะว่าด้วยเรื่องนมและเนย แล้วเมื่อสักครู่ปกติเราจะต้องบอกว่ามันมีประโยชน์และมีโทษอย่างไร แต่ว่าเลือกที่จะเอาโทษมาก่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ระมัดระวังในการกินอาหารมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ปูพื้นความรู้ของให้เราก่อนทั้งนมแล้วก็เนยค่ะ
ครับ คือผมมีความคิดว่าไข่ นม
ค่ะ
เนยนะครับ เป็นอาหารที่หลายคนบริโภคอยู่ บางคนที่ทานอาหารมังสวิรัติก็ยังรับประทานหรือหรือดื่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ผมก็จะบอกทั้งข้อดีและข้อเสีย เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลอย่างเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่านมเนี่ยมันอยู่ในอาหารหลายชนิด ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นดื่มนมวัวแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
บางคนดื่มนมวัวโดยไม่รู้ตัวครับ เช่นอยู่ในอาหารประเภทพวกอาอาหารพวกแพนเค้กอย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเอานมผสมกับไข่
ใช่
ใช่ไหมครับ กินอาหารที่เป็นซุปครีม
อืม
เราก็มีนมผสมอยู่ข้างใน
ค่ะ
นะครับ หรือแม้กระทั่งเรากินอาหารฝรั่งหลายชนิดเนี่ยนะครับ ก็ผสมนมเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประกอบอาหารด้วยเพราะฉะนั้นอาหารหลายชนิดโดยเฉพาะยิ่งอาหารเบเกอรี่
ค่ะ
เค้กเคิร์กอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
จำนวนมากเหลือเกินที่มันผสมนมเข้าไปด้วย
และใส่น้อยก็จะไม่ค่อยอร่อยด้วยนะคะ
ใช่ใส่น้อยก็จะไม่อร่อย
<laughs> ค่ะ
และหลายคนก็แม้กระทั่งดื่มอาหารดื่มเครื่องดื่มอย่างเช่นชากาแฟ
ค่ะ
นะครับ ก็ผสมนมเข้าไปด้วย
ใช่
จะเห็นได้ว่านมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนไทยไปแล้วในยุคนี้นะครับ แน่นอนว่าแล้วนมกับเนยต่างกันไหมต่างกันอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากท่านผู้ชมรับชมในเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้แล้วเนี่ยต่อไปท่านผู้ชมจะแยกแยะออกว่าท่านผู้ชมควรจะดื่มนม
อืม
หรือว่าควรจะกินเนยหรือจะไม่ควรกินทั้งนมและเนย
ค่ะ
หรือกินนมอย่างเดียว ดื่มนมอย่างเดียว
ค่ะ
เราก็จะมาเข้าใจกันในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นผมจะปูพื้นให้ผู้ชมรับทราบว่า มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับชื่อชื่อหนังสือหมอฝรั่งในวังสยาม เป็นหนังสือเก่าแล้วนะครับเพราะว่า เป็นหนังสือที่บันทึกจากคุณหมอคนหนึ่งชื่อนายแพทย์มัลคอมสมิธ นะครับ ซึ่งคุณหมอสมิธนี่นะครับเป็นหมอชาวอังกฤษ เข้ามารับราชการเป็นหมอหลวงในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับนานมากเลยนะครับ แล้วเขียนบันทึกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนยุโรปก็ดื่มนม นะครับปรากฏว่าคุณหมอมัลคอมสมิธเนี่ยก็ได้เขียนข้อความหนึ่งน่าสนใจบอกว่า ชาวสยามไม่ดื่มนมวัวทุกรูปแบบ
อืม
ชาวสยามนะครับ
ค่ะ
การเลี้ยงปศุสัตว์ทุกรูปแบบไม่เป็นที่รู้จักกันในเอเชีย ตะวันออกชาวจีนญี่ปุ่นและอินโดจีนไม่เคยแตะต้องนมเลยหมายถึงนมวัวนี่นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่หย่านมเนี่ยไม่เคยแตะต้องนมวัวอีกเลยกระนั้นก็ตามพบว่าพละกำลังและความแข็งแรงของร่างกายโดยทั่วไป ไม่ได้ด้อยกว่าพวกยุโรป
ค่ะ
อันนี้ฝรั่งเขียนว่าเอ๊ะทำไมคนไทยสมัยก่อนเนี่ยชาวสยามเนี่ย สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย ไม่ดื่มนมวัวเลยไม่ดื่มแตะต้องนมเลยคือยานมจากนมแม่ปั๊บเนี่ย ไม่ดื่มนมจากสัตว์ชนิดอื่นอีกเลยแต่ทำไมยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
ทำไมพละกำลังยังแข็งแรงแล้วก็ไม่ใช่ชนชาติเดียวชนชาติญี่ปุ่นชนชาติจีนอินโดจีน ไม่ว่าจะเป็น แถบเวียดนามแถวลาว
ค่ะ
กัมพูชาเอ๊ะทำไมแข็งแรงกันขนาดนั้นนะครับ แน่นอนครับเราก็ต้องหาคำตอบว่า หนึ่งคนไทยสมัยก่อนดื่มไม่ดื่มนมวัวก็ยังแข็งแรง
ค่ะ
แล้วเรามาดื่มนมวัวได้ยังไงครับ ทำไมมาถึงดื่มนมวัวในยุคนี้ได้
แล้วก็เชื่อว่าการดื่มนมทำให้แข็งแรงด้วยค่ะ
ใช่ ดูต่อนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ คุณหมอเสมพริ้งพวงแก้วซึ่งท่านก็เป็น
ค่ะ
แพทย์ผู้อาวุโสซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ท่านได้เคยมีปาฐกถาครั้งหนึ่งนะครับตีพิมพ์ในหัวข้อเรื่องกินข้าวกล้องไม่ต้องกินยากินถั่วงาปลาไม่ต้องพึ่งพานมวัว ในการตีพิมพ์ของชมรมอยู่ร้อยปีชีวีเป็นสุข ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โชคดีครับที่มีท่านเพราะว่าท่านจำความได้
ค่ะ
ในเรื่องเหตุการณ์เมื่อนานมาแล้วนะครับว่าปีพศสองพันห้าร้อยซึ่ง พวกเรายังไม่เกิดในเวลาตอนนั้นนี่นะครับ
ค่ะ
ก็คุณหมอเสมบอกว่า บริษัทจำหน่ายนมวัวและบริษัทน้ำอัดลมเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการแจกจ่ายนมและน้ำอัดลมตอนที่คนไทยยังไม่รู้จัก แจกฟรีนะครับ ให้กับนักเรียนได้รับประทานฟรีดื่มฟรี โดยไม่เสียเงินเป็นเวลาหกเดือนนี่เป็นช่วงแคมเปญโปรโมชั่นหนักเลยทำการตลาดเลย
ทำการตลาดเต็ม เต็มที่ค่ะ
แล้วหลังจากหกเดือนผ่านไปก็เริ่มขายในหมู่ชน จนเป็นประเพณีใหม่เป็นประเพณีใหม่แม้ในวัดก็มีการถวายขวดน้ำอัดลมพร้อมหลอดในยุคปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ปีนั้นปรากฏว่าไทยร่วมมือกับ ยูซอม หรือว่า ยู เอส โอ เอ็ม ตรวจหาระดับคอเลสเตอรอลทั่วทุกภาคของประเทศไทย ปรากฏว่าคนไทยมีคอเลสเตอรอลโดยเฉลี่ยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ปัจจุบันการเปลี่ยนไปกินแบบตะวันตกทำให้ศัลยแพทย์ต้องผ่านิ่วในถุงน้ำดีออกกันทุกวัน
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องคอเลสเตอรอลเราแก้กันแล้วว่าจริงๆแล้วสูงหรือต่ำให้ดูเรื่องอายุให้ดู เอช ดี แอล นะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าคนสมัยก่อนไม่ดื่มนมวัว และการดื่มนมวัวในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อย คนไทยไม่รู้จักนมวัว ทำว่ามันดื่มได้ยังไง
ค่ะ
แล้วก็แจกจ่ายนะครับแล้วก็น้ำอัดลมก็มาพร้อมกันคนไทยก็ดื่มนมวัว ดื่มน้ำอัดลม
ค่ะ
กันยกใหญ่หลังจากปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาจนยุคเราเด็กๆนี่นะครับก็ดื่มกันเป็นแฟชั่น
ค่ะ ใช่
นมวัวยังดื่มน้อยนะครับแต่น้ำอัดลมนี่ดื่มมาก
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมให้เชื่อว่าดื่มนมแล้วเราก็จะตัวโต ต่อมาก็มีประเทศซึ่งแพ้สงครามโลกครั้งที่สองอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งเสริมให้คน ดื่มนมวัว
ค่ะ
เราก็เริ่มเห็นคนญี่ปุ่นตัวสูงใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่ค่ะ
แล้วก็มีความคิดว่าคนไทยต้องดื่มนมวัวจนเป็นที่มาให้คนไทยทุกวันนี้เนี่ยต้องดื่มนมโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงว่ามีการทุจริตมีหางนมมาขายนี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนไทยก็ดื่มนมวัวกันเชื่อว่าเราทำให้ตัวสูงประกอบกับแฟชั่นดาราไทยในยุคหลังๆในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องตัวสูงเหมือนฝรั่ง
ค่ะ ใช่
ว่าเราจะดูสูงเด่น คนที่จะเป็นดาราเป็นนางแบบนายแบบได้ต้องสูงเท่านั้น นะครับต้องไปเทียบประกวด Miss Universe ประกวด อะไรต่อมีอะไรนี่นะครับในระดับนานาชาติเนี่ยคนไทยต้องสูงขึ้น เราจะได้แข่งกีฬากับเขาได้
อา
เราจะได้สวย
ค่ะ
แข่งกับเขาได้เราจะได้เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับในสังคมไทยและในสังคมต่างชาติเหตุก็เพราะว่าเราได้วัฒนธรรมจากวงการ ภาพยนตร์
ค่ะ
จากต่างชาติว่าคนเป็นพระเอกต้องตัวสูงใหญ่ นะครับมันก็เป็นที่มาทำให้เรารู้สึกว่าดื่มนมวัวนี่มันดี
ค่ะ แล้วก็กลายเป็นอาหาร เหมือนกับเป็นอาหารหลักที่ทุกวันเนี่ย พ่อแม่จะต้องให้เด็กกินเป็นประจำ
เพราะเชื่อว่า
ค่ะ
เราต้องทำให้ลูกโต
ใช่ค่ะ
เราต้องตัวใหญ่
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ทางสรีระและกรรมพันธุ์ของสายพันธุ์ที่เป็นคนเอเชียเนี่ยจริงๆตัวไม่ใหญ่นะครับ นะครับโดยโดยสภาพนะครับจริงๆเป็น เป็นเผ่าพันธุ์ที่ตัวสูงไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกับชาวฝรั่งเขา อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ถูกวัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นแฟชั่นแล้วว่าเอาละ เราต้องการให้ลูกสูงเราก็ต้องให้ดื่มนมวัว
ค่ะ
ก็จริงนะครับ คนยุคหลังๆเด็กรุ่นใหม่เนี่ยตัวสูงขึ้น จากเดิมที่ผู้ใหญ่ในยุคก่อน เคยหาไซส์ S ได้ปัจจุบันไม่มีไซส์ S แล้วในรูปของรองเท้าต้องไปสั่งตัด
ค่ะ
กางเกงก็ไซส์ผู้ใหญ่ก็จะมีน้อยมากแล้วที่ตัวเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีสังคมที่ตัวสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก
ค่ะ
นะครับ แต่คำถามคือทำไม ดื่มนมวัวแล้วตัวสูงขึ้น ความลับมันอยู่ตรงไหน นะครับความลับก็ง่ายอยู่นิดเดียวครับก็คือ วัว นะครับ มีลูกที่ต้องดื่มนม
ค่ะ
และลูกของมันเนี่ยจะต้องเจริญเติบโต ภายในหนึ่งปีนะครับจากหกสิบปอนด์เป็นสามร้อยปอนด์
ห้าเท่า
ห้าเท่านะครับในหนึ่งปีนะครับ ดังนั้นตัวมันก็ใหญ่ ดังนั้น เขาก็เลยออกแบบให้วัวเนี่ยมี growth hormone หรือฮอร์โมนของการเจริญเติบโตมากกว่ามนุษย์ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีการเจริญเติบโตเนี่ยช้ากว่าวัว
ค่ะ
โอเค เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แปลว่า ลูกวัวก็เลยดื่มนมวัวแล้วก็เจริญเติบโตเร็ว
ค่ะ
ด้วยเพราะว่า growth hormone ไม่ใช่เพราะแคลเซียม อันนี้สำคัญนะครับเพื่อเป็นหลักการสำคัญว่าได้รับฮอร์โมนจากวัวแล้วก็ทำให้วัวเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นเร็ว
ค่ะ
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ก็จะเป็นสัตว์ที่จะต้องอยู่รอดได้ด้วยการไม่ถูกคุกคามจากสัตว์อย่างอื่นเขาจำเป็นต้องเร่งโต
ค่ะ
ไม่ถูกคุกคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัวซึ่งเป็นสัตว์กินหญ้านะครับมีพละกำลังในการต่อสู้กับสัตว์อื่นที่เป็นสัตว์ล่าเนื้อเนี่ย
ค่ะ
ได้น้อยกว่านะครับดังนั้นเขาก็จำเป็นต้องเจริญเติบโตให้เร็ว
แต่นี่ก็เป็นการออกแบบโดยธรรมชาตินะคะ
โดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า วัว หลังจากลูกวัวเนี่ยดื่มนมแล้วพอผ่านระยะเวลาหนึ่งปีไปเนี่ยมันก็จะหย่านม
ค่ะ
ลูกวัวเหล่านั้นที่เจริญเติบโตขึ้นไม่เคยกลับไป ดื่มนมวัวอีกเลย อีกเลยตลอดชีวิต มันแปลว่าร่างกายของวัวก็ออกแบบให้รู้โดยสัญชาตญาณว่า หลังเราโตแล้วไม่ควรกลับไปดื่มนมอีก
คราวนี้เดี๋ยวจะนึกย้อนกลับมาถึงคนนะคะ
มนุษย์ ใช่ใช่ใช่
ถึงคนแล้วค่ะ
แต่คนเราเนี่ยก็เหมือนกันครับ เราก็มีช่วงเวลาดื่มนมจากแม่
ค่ะ ใช่
ยุคหลังเนี่ยเขาก็นิยมให้ดื่มนมจากแม่ให้มากที่สุดเพราะมีความรู้มากขึ้นว่าไม่ควรจะดื่มนมวัว
ค่ะ
แต่มนุษย์หลังจากหย่านมวัวจากหย่านมแม่แล้วนี่นะครับบางทียังไม่ยันทันจะหย่าจากนมแม่เลยพ่อแม่ก็ให้นมวัวแล้ว นะครับเพื่อเอาเข้าไป
ค่ะ
เข้าไปสู่ลูกนะครับให้หวังว่าจะเจริญเติบโต และหลังหย่านมแม่แล้วเด็กเหล่านี้ก็ยังดื่มนมวัวไปตลอดชีวิต จะเรียกได้ว่า มีสัตว์ชนิดเดียวสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจนี่นะครับ ก็คือมนุษย์แหละครับที่ยังคงดื่มนมวัวต่อไปหรือดื่มนมข้ามสายพันธุ์ต่อไปแม้ผ่านช่วงเวลาการหย่านมแล้วก็ตาม
ค่ะ
นะครับ แน่นอนครับเมื่อลูกคน ได้รับฮอร์โมนจากวัว ที่ซึ่งจำเป็นต้องเจริญเติบโตเร็ว ลูกคนก็เลยเจริญเติบโตเหมือนลูกวัว
ค่ะ
นะครับมีร่างกายใหญ่โตสูงใหญ่ขึ้นเราก็ได้รับอิทธิพลจากความเชื่อนี้จนเราทุกคนต้องส่งเสริมให้ลูกทุกคนดื่มนมวัว
ค่ะ
แม้กระทั่ง แม่ซึ่งท้องอยู่มีครรภ์อยู่เนี่ยนะครับ ก็เกรงว่าลูกจะไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอ ก็อยากให้รับแคลเซียม
ค่ะ
นะครับ ก็ตัดสินใจดื่มนมวัวนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่านี่คือความเชื่อเดิม
ค่ะ
และมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับที่เจริญเติบโตขึ้นสูงใหญ่ขึ้น แต่มันคุ้มหรือเปล่ากับสิ่งที่จะได้มาต่อไปที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราลองมาตามดูนะครับ
ค่ะ จะขออาจารย์ขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งก่อนได้ไหมคะว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเห็นภาพกันมากแล้วว่าลูกวัวไม่เห็นจะต้องไปกินนมอีกเลย
ได้
เขาก็สามารถเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงได้
ใช่ แข็งแรง
ในทางกลับกันคนต่างหากที่กินนมแม่ก็แข็งแรงมาอยู่แล้ว แต่เราก็น่าจะโตกันได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งนมของสัตว์ชนิดอื่น ไม่ต้องกินข้ามสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมแพะหรือว่านมอื่นๆก็ตามค่ะ
ครับ แล้วจะว่าไปแล้วคุณจีครับ ไม่ใช่วัวอย่างเดียวที่เขาหย่านมแล้วไม่ดื่มนมอีก
ค่ะ ค่ะ
สัตว์ทุกชนิดครับ
<laughs> มีแต่คนเรานะค่ะ
ไม่ว่ายีราฟ ไม่ว่าหมู
อืม
ไม่ว่าสุนัข
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่ายีราฟ ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดเนี่ย พอเขาโตแล้วเขาหย่านมหมด เขาไม่ดื่มนมหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะคะ กับปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพค่ะ